วัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมกำลังจะขึ้นเครื่องบินนะครับ <laughs> มากับพี่ๆคนไทยอีกสี่คนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับเอ่อไม่ค่อยได้ถ่ายนะตรงวันนี้เพราะว่ายุ่งมากๆนะครับ
One nap later.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับ แล้วตอนนี้ครับออกมาจากเครื่องบินหลังจากที่บินมา สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เบสครับ แล้วก็พี่บูมครับ เอ้าเป็นไงครับ สิบสาม ชั่วโมง เดี๋ยวตอนนี้ไปรอดูว่าตมกี่ชั่วโมงอีกทุกคน แล้วก็ไปพักผ่อนคืนนี้แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวกันครับไป ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อย ผ่านตมมารับกระเป๋ามาเรียบร้อยนะครับโอ้โหเรียกว่าใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวนั่งจากฮีทโธรเข้าใจกลางเมืองลอนดอนเพราะว่าเราพักในกลางเมืองลอนดอนนะครับ อยู่ลอนดอนสามคืน แล้วก็เดี๋ยวไปลิเวอร์พูลสองคืน แล้วก็แมนเชสเตอร์สองคืนนะครับ ทริปนี้มาดูบอลล้วนๆ พี่ๆเขาทั้งสี่คนเป็นลูกค้าเพจ Ticketchw นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ได้มาด้วยนะครับสำหรับทริปนี้นะทุกคนนะ นี่ครับลงเครื่องมานะครับสำหรับใครที่จะเข้าลอนดอนแบบว่าใจกลางลอนดอนนะครับ ก็มาที่ Piccadilly Line ไป Central London ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไป Elizabeth Line นั้นก็จะเป็น Heathrow Express นะครับ
The next day.
สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นเช้าของอีกหนึ่งวัน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
Duck and Waffle ค่ะ
นี่เราจะไปกินข้าวพร้อมดูวิวในลอนดอนนะครับ อันนี้เป็น request จากพี่ๆเขาว่าอยากไปดูตอนเช้านะครับ ว่ามันสวยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปยังไงครับ ตอนนี้ครับสอนพี่ๆขึ้นรถบัส เป็นไงครับ สะดวกไหมนี่น่าประหลาดใจใช่ไหม ที่นี่สะดวกมากทุกคน ใครที่อยากเดินทางเองนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรแป๊บเดียวเป็น ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่ร้านอาหารนะครับ Duck and Waffle นะครับที่ตึกนี้นะทุกคนเป็นร้านที่คนไทยใครมาที่ลอนดอนนะครับ ก็คืออยากมากินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมากินแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นในลอนดอนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อย ลืมถ่ายวิดีโอ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปทานกาแฟ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดิน Tower Bridge นะครับ ไปเที่ยวลอนดอนตอนนี้ ถ้าสมมติมาได้ยินเสียงหวอนี่คือ มาถึงแล้วลอนดอน ตอนนี้นะครับระหว่างทางไป Tower Bridge นะครับ ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วนะครับทุกคน นี่แหละบรรยากาศของอังกฤษนะครับ เดินตากฝนนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น Tower of London นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็น Tower Bridge นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปนะครับ เป็นไงครับ มาลอนดอนเจอสภาพอากาศอังกฤษ Welcome to the ยู เค เฮ้ย นี่ครับ นี่คือ Tower Bridge นะครับ หนึ่งแลนด์มาร์คของอังกฤษ ของเมืองลอนดอนนะครับ เป็นไงครับ ผ่านมาครึ่งวัน
สวยมาก แต่อากาศไม่ค่อยเป็นใจ
<laughs> อันนี้คือไม่ค่อยหนาวแล้วนะทุกคน แต่ว่าเป็นแบบว่าฝนตกมันก็เลยแบบว่าเย็นๆนิดนึงนะครับ ความประทับใจช่วงคริสต์มาสเป็นยังไง
โอเคนี่
ใช่ไหมสวยเนอะ
นี่เห็นแค่ที่แรก
เนี่ยทุกคนคือแบบอันนี้แค่นี้ก็สวยแล้วนะ อันนี้คือตอนก่อนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะไป Borough Market ต่อแล้วก็
เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืน
ไอ้ตอนกลางคืนไป Winter Wonderland นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน จาก Tower Bridge มานะครับ Borough Market ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ เดินมาแป๊บเดียวนะ ก็จะเป็นเหมือนตลาดขายของกินนะครับ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่คนไทยหลายคนนะครับ จะต้องมาลองนะครับ จากชิมอะไรครับ ที่ Borough Market เนี่ยเดินลงนี่ก็ได้
ขนมปัง
ขนมปัง แล้วก็สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะครับช่วงคริสต์มาสก็คือจะตกแต่งสวยงามมากกว่าเทศกาลอื่นๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศอากาศดีมากนะครับ เมื่อกี้พี่บูมถามว่าอะไรนะครับ
ใช้บัตรได้ใช่ไหมคะ
อ๋อทุกที่ครับที่ที่นี่นะครับ ใช้เป็น contactless ได้เกือบทุกที่นะหนึ่งร้านชื่อดังนะครับ Bread Ahead นะครับ
Thank you.
Thank you นี่นะครับก็เป็นเอ่อขนมปังนะครับ ใส่ไส้นะทุกคนก็ สี่จุดห้า ปอนด์นะครับ สี่จุดห้า ปอนด์ก็ประมาณเอ่อตีตีว่าเกือบ สองร้อย บาทนะครับสำหรับขนมปังก้อนหนึ่งนะทุกคน
ไม่แบบดีมาก
ดีมาก
กรอบมันหวาน
<laughs> ไหน พี่ฝนลองเอ่อไหนซื้ออะไรมา นี่ช็อกโกแลตนะครับ อร่อยอะ <laughs> เปื้อนเลย วันนี้ก็คือร้านสตรอเบอรี่ที่เป็นช็อกโกแลตนะครับ ดังมากเหมือนกัน ถ้วยละ แปดจุดห้า ปอนด์นะครับ ประมาณ สี่ร้อย บาท โอ้โห พี่บูม
ไป
ไม่ไม่กินแล้วนะ ข้าวเที่ยงอ่ะ
กินแล้วชิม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 
ชิมชิม คนขายเขาใจดีให้ชิมก็เลยซื้อมา
โอ้โห ตอนนี้นะครับผมก็แยกกับคุณวิลแล้วก็พวกพี่บูมพี่ฝนแล้วก็พี่เบสนะครับแยกกันมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปหานายก่อนนายมาจากเดอแรมนะครับเพื่อนผมเองนะทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเจอพวกคุณวิวอีกทีนะครับตอนนี้นะครับอยู่กับนายครับมาทำอะไรครับ
มามาเดินเล่นครับ
เที่ยวลอนดอนนะครับอยู่กับพี่เซฟด้วยนี่คุณหน้าคุณตานะทุกคนเรามาอยู่กันที่ลอนดอนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปหาอะไรกินเป็นข้าวเที่ยงก่อนนะครับแล้วเย็นนี้จะไปเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ Winter Wonderland นะครับก็เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ไปไหนครับ
ไป Winter Wonderland
ไปไปไหนครับวันนี้ตอนนี้ ตื่นเต้นไหมครับ มันคือไฮไลท์ของที่นี่ทริปนี้เลยครับ เป็นไฮไลท์ผู้หญิงนะครับไฮไลท์ผู้ชายก็คือฟุตบอลนะทุกคน
เปล่าครับเบียร์
เอาเบียร์ นี่ครับตอนนี้ครับอยู่ที่ไฮพาร์คลอนดอนนะครับก็เป็น Winter Wonderland นะครับ มากันมืดๆ เดี๋ยวเข้าไปนะครับเพื่อไปเล่นสวนสนุก ลืมถ่ายครับทุกคนมันคือเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในชีวิต Truffle Burger เนี่ยทุกคน เนี่ย ถ่ายดูร้านนี้ที่ Winter Wonderland ตอนนี้นะครับก็อยู่ Winter Wonderland นะครับ หนาวมากมือเย็นแบบเย็นเจี๊ยบ
อันนี้อันนี้น้ำเปล่าเหรอครับ
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าก็เดี๋ยวตอนนี้ โอ้โหดูพื้นทุกคน คือแบบมันนองไปด้วยน้ำนะเพราะว่าฝนตกนะครับ
เกือบได้สัก
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเล่นเกมบอร์ดไม่ใช่บอร์ดเกมเป็นเล่นเกมซุ้มนะครับเหมือนคราวที่แล้วล่ารางวัลแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะไปเล่นเครื่องเล่นสักนิดหน่อยนะไปเดี๋ยวไปดูกัน โดยรวมนะครับก็คล้ายๆเดิมนะทุกคนแบบว่าเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
แล้วก็นี่ก็เหมือนเดิมมีชิงช้าสวรรค์แล้วก็ roller coaster ต่างๆนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายมากนะเพราะว่าหนาวมากมือมือ
ไม่เพราะว่าเมาอะ หนาวจริงหนาวจริงครับ
มือมือเย็นมากทุกคน
ตอนกลางวันโคตรร้อนเลย
ก็เดี๋ยว enjoy กับเพื่อนแล้วถ่ายมาให้ดูนะครับ
หนาวชิบหาย
อันนี้ก็เป็นม้าเป็นร้านอาหารร้านเบียร์แบบม้าหมุนนะครับทุกคนคือมันจะหมุนไปเรื่อยๆครับเป็น
เออมึนหัว
<laughs> อันนี้ก็เป็นพวกโซนเกมเนี่ยมีตุ๊กตารางวัลให้เยอะมากมายนะทุกคน
นี่เอามองหน้าเสื้อ
โดยรวมช่วงเวลานี้ครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของประเทศอังกฤษแล้วนะทุกคนคือมันเป็นเทศกาลที่แบบ สวยงามแล้วก็ถึงอากาศมันจะหนาวแต่ว่าบรรยากาศมันได้มากนะทุกคนดูรอบข้างคือแบบโอ้โห ผมชอบที่สุดของประเทศอังกฤษก็คือช่วงหน้าหนาวนะครับนี้อีก
หนาวดิอันนั้นไม่ไหวนะไม่ไหว
อันนี้คือ slow down นะตอนแรกแม่ง
ปีแล้วพี่มาเล่น
ไวมาก
เสียวไอ้เหี้ยมึงอย่างเงี้ยเขาเสียวเลย
ดูดิ ดูดิไวจัดตุ๊กตาฮัสกี้ปีที่แล้วผมได้มาตัวหนึ่งนะทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ครับมาทุกปี ตอนนี้หนาวมากทุกคนคือแบบว่าอากาศหนาวมากจริงๆก็เลยเข้ามาหลบข้างในนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอุ่นขึ้นนะครับเดี๋ยวรอ เอ่อคุณวิวเสร็จอะไรเสร็จนะครับเดี๋ยวผมพากลับโรงแรมไปพักผ่อนแล้วเพราะตอนนี้ผมหนาวแบบหนาวมาก สภาพผมตอนนี้คือเอสกิโมแล้วทุกคน
ยมมาก
<laughs> ไม่ไหวนะ สภาพกูโคตรหนาวอะดูดิ ไม่หนาวเลยเหรอแต่งตัวอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าผมถ่ายถึงตอนไหนแล้วทุกคนแต่ว่า ตอนนี้คือหนาวมากแล้วก็กำลังจะกลับกันแล้วครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆคือมัน ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้นะ ลาก่อนครับ ไม่รู้จะว่าจะได้มาอีกไหมหนาวขนาดนี้
นักล่ารางวัลนะครับ
นักล่ารางวัลมาได้ทุกคน
ไม่ได้ครับได้อันนี้ได้เฉพาะผม
<laughs> อ้าวนั่นคืออะไรวะพี่เจฟ
ลูกชายผมเหรอ
อันนี้มันซื้อ
พี่บูมได้อะไรไหม หนาวมากพี่บูม เคยหนาวขนาดนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้หนาวมากจริงๆทุกคน
ไหวแล้ว
ผมบอกเลยว่า หนาวกว่า
ข้างรู้สึกว่าข้างในมันหนาวกว่าปกติ
หนาว หนาวกว่าติดลบใช่ไหม
เออ
คือแบบ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ข้างนอกข้างนอกไม่หนาวแล้วเนี่ย
เออ แต่ข้างในข้างในมันหนาวนะ
เหมือนอากาศมันโฟลว์
ข้างในมันหนาวลมไงเหี้ยเครื่องเล่นเยอะอะ
อากาศโฟลว์อะ
คือแบบมันไม่ไหวจริงว่ะทุกคน ทุกคนคือออกมาตรงเนี้ยมันไม่ค่อยหนาวแล้วแล้วคือแบบมันไม่มีควันออกปากเหมือนข้างใน คือเหมือนข้างในเขาทำทำอะไรสักอย่างให้มันหนาวอ่ะ
เขาสร้างความเย็นครับ
สร้างความเย็นเหรอ
เพื่อเอาไว้ขายโมบาย
หนาวยิ่งไงอะ
Day three.
สวัสดีครับทุกคนเช้าของอีกวันในลอนดอนนะครับ ก็ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่บูมแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมามาอะไรครับ
มา โอ้ยบิ๊กแบง
เออหนาวนะครับ มาบิ๊กเบนนะทุกคนบิ๊กเบนก็อยู่ข้างหน้าเรานะครับ อยู่ตรงนู้นนะ เออ นี่ เดี๋ยวพาไปเดินกันนะครับ ตอนนี้นะครับข้างหลังผมนะครับก็คือบิ๊กเบนนะครับทุกคนฝนหยุดหยุดตกตกนะครับ แต่ว่าข้างหลังนี้มันเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอังกฤษ ซึ่งอยู่ที่เมืองลอนดอนนะครับ แน่นอนที่ทุกคนต้องมานะครับ
สวยมาก
สวยมากแล้วก็เพิ่งปรับปรุงเสร็จไม่กี่เดือนที่แล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีอะไรคุมอยู่ใช่ตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่อยากจะมาดูบิ๊กเบนช่วงนี้นะครับ เรียกว่าเปิดสวยงามเรียบร้อยครับ นี่ก็บนสะพานเลย ด้านซ้ายเป็นลอนดอนอายนะครับ เสร็จแล้ว นี่ก็บิ๊กเบน สวยงามมากทุกคน แล้วตอนนี้ฝนก็หยุดแล้ว แล้วก็คืออากาศก็คือดีมากสำหรับตอนนี้นะครับ ไม่หนาว เพราะว่าตอนแรกมันมีฝนมันมีลมมันก็เลยหนาวนะครับ ตอนนี้นะครับเที่ยวบิ๊กเบนเสร็จเรียบร้อย โอ้โห ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรมาเลย เพราะว่าผมเป็นตากล้องครับ <laughs> ผมเป็นตากล้องนะก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะทุกคน
น้องถ่ายรูปสวยมาก
สวยมากไหม น้องถ่ายรูปสวยมากนี่ เป็นไงครับด้านหลัง สวยไหม
สวยมาก
สวยมาก โรแมนติกได้คู่รูปคู่ไป
โอ้น่าจะสามร้อยกว่ารูป
อ่า insert ให้ดูรูปหนึ่งอ่าเลือกรูปนี้มานะครับนี่ ผ่านมาสองวัน ระหว่างรถบัสกับใต้ดินให้เลือก
บัส
เมื่อวานเจอ
ง่ายมาก
เมื่อวานเจอใต้ดินเป็นไง
หายใจไม่ออก
รู้สึกเหมือนตัวเล็กตัวน้อย
stop แต่ละสถานีนี่ต้อง ออกไปหายใจอะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็จะพาไปกินเบอร์เกอร์ล็อบสเตอร์เป็น request จากพี่วิวอีกแล้วไปดูรีวิวมาใช่ไหมว่าต้องกิน
ใช่
อ่าเดี๋ยววันนี้พาไปกินเบอร์เกอร์ล็อบสเตอร์ครับมันมีหลายสาขาแต่ว่าผมเลือกสาขาที่อยู่ใกล้แฮร์รอดพอกินเสร็จจะได้ไปเดินช้อปปิ้งแล้วก็ไปดูอย่างอื่นต่อ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลืมถ่ายทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ คนเยอะมากทุกคน มื้อนี้หมื่นหนึ่งนะครับเบอร์เกอร์ and lobster นี่ครับ อันนี้คือ Natural Museum ก็ไปดูไดโนเสาร์กัน ค่าเข้าฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยาก donate ก็คือบริจาคนะครับ เราสามารถบริจาคให้เขาได้นะ ห้า ปอนด์ เข้ามาก็จะเป็น museum อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็อันใหญ่ ๆ จะอยู่อีก hall หนึ่งนะครับ แต่ขึ้นจากตรงเนี้ยจะเป็นลิฟต์ขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่ เป็นบันไดเลื่อนขึ้นไป นี่ครับข้างหลังผมนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร whale เอ่อ whale ปลาวาฬนี่ข้างผมข้างหลังผมนะครับ เรียกว่าเป็นโครงกระดูกของปลาวาฬนะครับ อยู่ที่ Natural Museum นะครับ ก็ใครอยากเข้ามาดูนะครับ ก็อยู่ที่ลอนดอนนะทุกคนอยู่ใกล้ๆแฮร์รอดนะครับ ก็เดินถึงกันได้นะครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับพี่ภูมิที่นี่
เต็มสิบให้สิบครับ
ให้สิบตรงนี้คือต้องมาจริงๆอ่ะทุกคนเอ่อปลาวาฬเนี่ย แค่สามโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับ มืดแล้วทุกคน นี่ครับซานต้ามาทำอะไรไม่รู้ ตอนนี้อยู่มาสองวันเป็นไงครับ
ก็สะดวกสบายเดี๋ยวจะลองไปเอมิเรตสเตเดียม
ไปเองด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ไปเองด้วย
ใช่
เมื่อกี้
ไปฝากคนที่บ้าน
พี่พี่พี่เบสซื้อของแฮร์รอดมานะครับ โชว์หน่อยพี่เบสแฮร์รอด
โชว์
Later that night.
จริงๆทริปนี้ที่ผมกลับมาประเทศอังกฤษนะครับ จริงๆมากับเอ่อเพื่อนๆเพจ Ticketchw นะครับ แต่ว่าวันนี้พวกพี่ๆเขาไม่ได้มาดูฟุตบอลด้วยนะ เพราะว่าพี่ๆเขาจะไปเดินดูในถนนเอ่อที่ตกแต่งแบบไฟในใจกลางเมืองนะครับ เช่นถนนนางฟ้าเอยอะไรเอยนะครับ
ส